เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกทุกคนสกิปบางคนหน่อยแล้วกันไปได้รูดยาวเลยดูดิโอ้ยผ่านแล้ว กราบสวัสดีคนดูทุกคนนะผมก็หายไปหลายวันนะครับผมก็ มีน้องๆครับผมทักมาเอ้ยพี่ไม่ลงคลิปบ้างเหรอก็วันนี้นะครับผมก็ผมออกรถใหม่แล้วทุกคนแม่งโดนจนได้เว้ย <laughs> โดนจนได้ก็เป็น110นะครับผมก็คือผมอยากขี่นะแล้วทุกคนก็คือผมชอบเวฟมากผมชอบเวฟมากนะครับผมแล้วก็คือ125เนี่ยคือนานมากทุกคนผมยังไม่ได้ขี่เลยนะครับผมก็นั่นแหละครับผมตามคิวนะครับผมก็รอต่อไปครับผมนั่นแหละก็อย่างหนึ่งเนี่ย110ถ้าเอามายกล้อผมว่ามัน work กว่า125ถ้ายังไม่ได้ทำอันนี้ก็คือข้อดีอย่างหนึ่งผมอาจจะเก็บตังค์เก็บตังค์เพิ่มแบบ up size แบบ คือแบบอาจจะทำลูกโตนะแบงค์นะแล้วก็เอา110ไว้แบบหมอบลูกเล็กๆนะครับผมถ้ายังทันนะถ้าช่างยังไม่ได้ประกอบแล้วผมก็อาจจะ
ใช่
up แบบ คือลูกโตขึ้นมาอีกนะครับผมเพราะว่าก็ถ้างบเพิ่มขึ้นก็อาจจะได้ทำแบบลูกโตแบบเพิ่มชักอะไรอย่างนี้นะครับผมประมาณนั้นครับผมก็นั่นแหละทุกคนก็110คันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูแล้วกันก็
Okay.
คือแต่ตัวนี้ไม่เป็นล้อแม็กว่ะไอ้แบ็คนะก็ตอนแรกผมอยากได้เป็นล้อซี่นะผมแต่ว่ามันมีคันเดียวแล้วก็มีสีเดียวที่จริงจอดอยู่2คันเนาะไอ้แบ็ค
ใช่
แต่ว่าอีกคันนึงมีคนจองไปแล้ววันนั้นในวันนั้นอ่ะคือผมจะเอาให้ได้นะครับผมจะขี่กลับให้ได้แบบไหนสีไหนก็แล้วแต่ผมจะเอากลับบ้านให้ได้ผมก็คือได้สีนี้มาเดี๋ยวผมจะพาออกไปดูนะครับผมก็นั่นแหละทุกคนก็เดี๋ยวค่อยไอ้นี่แล้วกันนะค่อยไปเปลี่ยนเป็นดุมแล้วก็ขึ้นล้อแล้วกันก็คือผมไม่รู้นะผมแต่คนที่คอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าพี่สอนยกล้อ110หน่อยวันนั้นเราก็ไปขอยืม110นะไอ้แบ็คนะ
อ่า ใช่
คือก็เขาก็ไม่ค่อยอยากให้ยืมหรอกทุกคนถ้ารู้ว่าเอาไปยกล้อนะผมก็ ลองผมขอยืมรถไปยกล้อเดี๋ยว <laughs> เขากลัวรถพังนะ
<laughs> ใช่
ก็ประมาณนั้นผมก็ตัดสินใจออกเองซะนะครับผมก็หลักๆที่คนดูอยากดูก็มี125 110ประมาณนี้นะทุกคน
ใช่รสนิยมรสนิยม
ใช่แต่เอาจริง เราซื้อรถดีมได้เลยนะพูดถึงนะถ้าซื้อคันนี้นะคือตอนแรกว่าจะซื้อดีมแล้วทีนี้ก็เลยแบบเฮ้ย
ใช่
มันแต่ถ้าดีมเนี่ยมันน่าจะได้เก็บอีกประมาณสักนิดนะ
ใช่
ได้เก็บพอประมาณแหละทุกคนเพราะว่าผมเห็นดีมที่เขาขายกัน 2-3 หมื่นนะครับผมแล้วก็มีคนบอกว่ามีขายพอมีหลุดๆมาบ้างหมื่นกว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยแบบงั้นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวพอมีงบเดี๋ยวผมค่อยเอานะครับผมดีมนะครับผม Super Cub เพราะว่าทรงนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าทรงนี้รถคันนี้ก็คือรถคันนี้ผมบอกเลยนะว่า ผมจะไม่ทำทรงเตี้ยทุกคนถ้าทุกคนอยากดูทรงเตี้ยหรือว่าเขาเรียกว่าทรงอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนผมจะเปิดให้ทุกคนดูนะผมก็คือ ผมไม่อยากทำทรงเตี้ยนะครับผมเวฟเพราะว่า คือความคิดส่วนตัวนะผมคิดว่าเวฟถ้าย่อเป็นทรงเตี้ยเนี่ยมันต้องยืด arm มันถึงจะสวยทุกคนหรือว่าย่นวะยืดหรือย่น
ย่นนะ
นั่นแหละคือมันจะเกินไปก็คือนี่นะครับผมทรงนี้คือผมถ่ายน้องของน้องคนนึงไว้เห็นปะอันนี้คือโหลดเตี้ยเลย นะ
โอ้
อันนี้คือสวย มันก็สวยแหละแต่ว่าคือเราเน้นยกล้อไงทุกคนผมบอกเลยว่าช่วงล่างเดิม สุดๆและจริงๆคือที่สุดและจริงๆผมบอกเลยแล้วก็คันนี้ผมก็ไปเจอมาแล้วบอกเลยแต่ยังไม่ได้เจิมอ่ะเดี๋ยวจะเจิมให้ทุกคนดูอ่ะบางคนเนี่ยผมจะเจิมให้ดูนะครับผมว่าสำหรับคนที่รอ110ยกล้อ
นะ
ผมบอกเลยว่าคุณได้ดูแล้วแหละจริงๆถ้ายกล้อนะผมแบบมันต้องช่องผมแล้วแหละจริงๆถ้าแบบเรื่องยกล้อนะจริงๆนะก็ไม่ได้แบบโม้อะไรหรอกจริงๆ
คุณมา คุณมาถูกช่องแล้ว
คุณมาทุกช่องแล้วถ้าคุณแบบอยากดูรถยกล้อนะผมก็คือรถจะแรงมันแรงก็นั่นแหละเราเน้นยกล้อนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถกันดีกว่าทุกคนก็คันนี้เป็นคันเดียวในศูนย์นะครับผมเพราะว่าเอาก็เหมือนที่พูดไปนะมันตอนแรกมันมี2คันทุกคนแล้วทีนี้
นะ ใช่
มันจอดสีเดียวกันเลย แต่อีกคันนึงมันจะเป็นสีดำนะแล้วไอ้ตรงนั้นมันคาดเทาตรงนี้ทุกคน
ใช่
เห็นไหมมันจะคาดเทาตรงนี้แต่ว่าคันนั้นมีคนจองไปแล้วเขาผูกพาไปแล้วแล้วก็ผมแบบเฮ้ยมันมีคันเดียวเหรอพี่เขาเลยว่ามีคันเดียวเพราะว่าผมไปออกที่อุบลนะครับผมนั่งรถ
อืม
แล้วไปออกที่บ้านเกิดนะครับผมก็พอดีวันแม่พอดีนะผมก็อย่าลืมไปไหว้แม่นะทุกคนนะวันนี้นะก็นี่นะครับผมจะเป็นล้อแม็กทุกคนผมไม่มั่นใจว่าถ้าใส่ดุมไปแล้วมันใส่ได้เลยหรือเปล่าทุกคนมาดูตรงนี้ นี่เห็นปะ เนี่ยคือมันเป็นล้อแม็กไปแล้วผมไม่มั่นใจว่าถ้าใส่ดุมเข้าไปเนี่ยมันใส่ได้เลยหรือเปล่าใส่แทนกันได้เลยหรือเปล่าถ้าใครพอรู้นะผมก็คอมเมนต์มาได้นะผมว่า มันเวลาเราใส่ดุมเนี่ยเราใส่ได้เลยหรือเปล่าต้องแปลงอะไรหรือเปล่าอะไรนี่ผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้ สีเอาง่ายคือตอนนั้นอ่ะคือผมไม่ได้คิดเลยว่าอยากได้สีอะไรก็ถ้ามีสีอะไรผมคิดไว้แล้วแหละทุกคนว่ามันจะไม่มีสีที่ผมต้องการแต่ว่าตอนนั้นตอนที่เราดูเราก็ไม่รู้นะว่าจะเอาสีอะไรนะแบ็คนะเพราะว่าผมอยากได้ก็คืออยากขี่อ่ะ
ใช่ อยากวันเดียวจบเลยไม่ต้องมาออก
ใช่คืออยากขี่ทุกคนคงเข้าใจอารมณ์อยากขี่รถทุกคนแต่ คือถ้ามีเงินออกตัวพันวันนั้นอ่ะ คือยังไงผมก็ต้องเอาเวฟอะจริงๆเพราะว่าอารมณ์มันอยากขี่อะทุกคนเข้าใจไหม
อ๋อ
มันต้องเอาเวฟมันต้องเวฟมันต้องเวฟเท่านั้น
ใจใจมาแล้วใช่ไหม
มันต้องเวฟเท่านั้นก็เลยแบบนี่แหละก็เลยคุยกับน้องนะผมเนี่ยไอ้ตากล้องเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ย แม่งกูอยากขี่เวฟมากคือถ้ากูมีตังออก S พันเนี่ยกูก็เอาเวฟเหมือนเดิม <laughs> แต่ทุกคนประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ รถคันนี้เนี่ยถูกใจทุกอย่างยกเว้นเนี่ยสวิงอาร์มทุกคนเนี่ยเห็นปะ
อ๋อ
สวิงอาร์มมันจะเป็นสีดำเว้ย เห็นไหม
สีดำไม่เอาสีดำ
ใช่ มันเป็นสีดำและอีกอย่างนึงเนี่ยก็นี่นะครับผมอีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมไม่ชอบถ้าเป็นตัวล้อแม็กเนี่ยมันจะเป็นโช้คดำทุกคนนี่ เห็นไหมมันจะเป็นโช้คสีดำ
อ๋อ
ถ้าเป็นตัวล้อซี่ไอตัวที่มันเขาเรียกว่าล้อซี่นั่นแหละมันจะเป็นโช้ค
สีขาวขาว
ใช่เขาเรียกว่าสีอะไร silver
สีเงินว่ะสี
silver อะไรประมาณนี้ครับผมจะเป็นโช้คสีขาวแล้วก็ตัวนี้ของผมจะเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับผมแล้วก็เป็น disc หรือว่าที่เขาเรียกกันอะไรนะตัวท็อป <laughs> เรียกแล้วเหมือนรถกระบะเลยแล้วก็นี่ครับผมมีตะกร้าหน้าประมาณนั้น ทรงที่ผมจะทำเนี่ยก็เป็นทรงขับเล่นนะผมก็สำหรับใครที่อยากดูทรงเตี้ยอันนี้คือผมขอโทษด้วยจริงๆนะผมคือ
ช่องเรามันยกล้ออ่ะ
ใช่มันอาจจะโหลดลงนิดนึงแต่ก็ไม่ถือกับว่า
ให้มัน
ต้องเปลี่ยนขาตั้งนะครับผมถึงจะจอดได้ไม่ขนาดนั้นทุกคนประมาณนี้แหละทุกคนแล้วอีกอย่างมันเป็นทรงขับเล่นน่ะ
ได้
มันเป็นรถใช้งานทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวมีแอบซิ่งแน่นอนผมบอกเลยว่ารถทุกคันที่อยู่กับผมอ่ะ แม่งต้องยกล้อทุกคันผมบอกเลยแล้วก็นี่แหละทุกคนก็จะมี2คันนี้แล้วก็มีเอ็มจอดข้างนอกทุกคนเนี่ยโชว์สัก step ไหม
หาดิ
เพื่อความเป็นสิริมงคลสกิปบางคนหน่อยละกันโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกทุกคนสกิปบางคนหน่อยละกันไป เป็นไงเจิมไปยังไม่รูดยาวเลยมาดูดิโอ้ยผ่านแล้วโอเคทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่รถนะครับผมก็ <laughs> ถือว่าเป็นการเจิมเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ